ทอนอายุไม่เกิน 34 ปีหญิงนะครับ ชนะเลิศนะครับวิ่งมินิฮาล์ฟมาราธอนอายุไม่เกิน 34 ปีหญิงได้แก่เทศบาลตำบลบ้านกลาง ที่สองครับเทศบาลตำบลม่วงน้อย และที่สามเทศบาลตำบลหนองยวง
ส่วนของกีฬาแต่ละประเภทนะคะ ก็มีผลต่อถ้วยรวมนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าเทศบาลไหนนะคะ จะคว้าถ้วยรวมไปนะคะ
ใช่ครับ ต้องรอลุ้นเย็นนี้ครับถ้วยรวม เอาละครับ มาแทนไม่เป็นไรครับอาธงอยู่ด้านหลังเรียนท่านรองรังสรรค์เชิญเลยครับมอบเลยครับ เหรียญทองเหรียญเงินและก็เหรียญทองแดง วิ่งมินิฮาล์ฟมาราธอนหญิงอายุไม่เกิน 34 ปี ยังฟิตครับดูชมหน้าเธอทั้งสองคนไว้นะครับ อย่าหวังว่าท่านจะวิ่งหนีเธอได้นะครับ <laughs> เธอวิ่งไล่เราทันครับ <laughs> แล้วก็ถ่ายรูปกันนิดนึงขอบพระคุณท่านรองรังสรรค์วณีรัตน์ครับผม แสดงความยินดีด้วยครับมินิฮาล์ฟมาราธอนหญิงต่อไปขอ